ดูดีๆหาด่วนรับซื้อเหรียญเรือหงส์ 4,000 บาทหาด่วนดูตรงนี้จ่ายสดทันทีนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับเมื่อกี้ขออภัยนะภาพเสียงมันขาดนะก็เลยไลฟ์ใหม่นะครับสวัสดีนะครับพี่โซนะครับสวัสดีพี่นวลนะฮะสวัสดีพี่จันเพนนะครับสวัสดีพี่สุธาพรสุดาพรนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงใช่ครับเมื่อกี้มันกระตุกนิดนึงผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงครับขออภัยนะครับมาใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะใครแชร์ขอให้รวยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ยสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอได้เลยนะเพื่อนๆตามหน้าจอแล้วกด ส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะครับสวัสดี FC ทั้ง 1,400 ท่านครับสวัสดีพี่แพทนะฮะสวัสดีพี่จงรักครับสวัสดีพี่ต้นน้ำฮะท่านใดมีเหรียญ1บาทเรือหงส์ครับนี่คือเหรียญ1บาทเรือหงส์ที่ออกใช้เมื่อปีพ.ศ. 2520 ครับเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเป็นจำนวนเยอะมากๆฟังดีๆนะครับเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นเป็นจำนวนเยอะมากๆแต่ทุกท่านครับฟังดีๆครับแต่ทุกท่านไม่เคยสังเกตครับว่ามันมีเหรียญเรือหงส์ที่หายากแล้วขายได้ฟังดีๆนะครับมันจะมีเรือหงส์ที่หายากแล้วขายได้ท่านใดครับมีเหรียญ1บาทเรือหงส์ปีนี้ครับปี2520แบบนี้ครับรบกวนกด1กด9กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับท่านใดครับมีเหรียญแบบนี้รบกวนกด1กด9กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับมาครับมาครับ ไม่นี่ครับฝากแชร์ด้วยนะใครที่เข้ามาดูฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีพี่พศนะครับสวัสดีพี่วีรยุทธ์นะครับ สวัสดีพี่ภูมินะฮะสวัสดีพี่ โสกลสากลนะครับสวัสดีพี่จิรานะครับสวัสดีพี่จรินนะฮะสวัสดี FC ทุกท่านเลยครับนี่ฮะมีคนบอกว่าพี่นิรันดร์บอกว่าดูอยู่อุบลอุบลน่าจะหนาวเนอะพี่เนาะช่วงนี้นะครับอากาศน่าจะดีนะฮะใครที่อยู่ไหนทักทายกันบ้างปีใหม่มีใครกลับบ้านไหมครับท่านใดที่กลับบ้านนะครับช่วงปีใหม่ก็ยังไงก็ขอคุณพระคุณเจ้านะครับให้คุ้มครองทุกท่านนะครับให้เดินทางปลอดภัยนะกลับถึงบ้านนะครับทั้งปลอดภัยทั้งไปและกลับนะท่านใดที่อยู่กรุงเทพนะครับก็อยู่เป็นเพื่อนกันนะร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณปิดวันที่31ปิดวันที่1แล้วก็ปิดวันที่2นะครับเปิดอีกทีวันที่3นะฝากแจ้ง FC ด้วยนะครับสวัสดี FC ทั้ง 2,400 ท่านด้วยครับมาเร็วมากมาเร็วมากฮะไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาในที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวไลน์มันเยอะมันตอบไม่ทันจริงๆครับมาครับมาครับ มีพี่สัตตาบอกว่ามีเยอะมากใจเย็นๆครับพี่ดูตามแบบที่ผมบอกนะเพื่อนๆอย่าลืมนะครับท่านใดที่เก็บบ้านช่วงปีใหม่นะครับพบเจอของแบบนี้ครับพบเจอของแบบนี้ครับถาดกาน้ำชาเป็นพานเป็นขันแบบนี้นะครับใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ID มาได้นะบางชิ้นหลักพันบางชิ้นหลักหมื่นบางชิ้นหลักแสนบางชิ้นหลักล้านนะครับใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อนะยิ่งใหญ่ยิ่งสมบูรณ์ยิ่งแพงครับ มาครับ นี่สวัสดีครับพี่สมชายบอกว่าอยู่ชุมพรสวัสดีพี่จรกาครับอยู่สกลนครนะฮะสวัสดีพี่เสียฟุกครับจากนครสวรรค์นะครับสวัสดีโหมันเร็วมากมีคนบอกว่าอะไรเนี่ย มีคนบอกว่าพูดเยอะจังเดี๋ยวนะไปไหนแล้ววะ พูดเยอะจังรอฟังอยู่คุณสยามจันทิพย์นะครับถ้าคุณพี่สยามจันทิพย์ไม่อยากรอฟังรบกวนครับเลื่อนฟีดไปดูช่องอื่นครับหรือไม่ก็เดี๋ยวเข้ามาดูใหม่นะตอนผมไลฟ์เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ผมก็กำลังทักทายอยู่นะทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของผมอยู่นะครับอยู่พี่แพทบอกว่าอยู่พิษณุโลกร้อนมากอุดรชัดเจนมาเราไปดีกว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับก่อนอื่นระหว่างรอเพื่อนๆครับมีอะไรไหมเพื่อนๆได้ดูอีกนี่ฮะใครมีนะครับเหรียญจีนแบบนี้ครับท่านใดครับมีเหรียญจีนเหรียญ ต่างประเทศที่ถือไม้เท้าแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะสตาร์ทที่อันละ 2,000 ถึงเหรียญละ 300,000 บาทนะครับฟังดีๆนะแบบนี้สตาร์ทแบบนี้2อย่างนี้สตาร์ทที่เหรียญละ 2,000 ถึงเหรียญละ 300,000 นะครับนะขอบพระคุณสำหรับไลค์ทุกไลค์แล้วก็หัวใจทุกดวงครับพี่โกวิทบอกว่าโคราชชัดเจนครับขอบพระคุณครับนะ capture ไว้ดูเลยครับแบบนี้หายากแล้วขายได้ครับอันนึง 2,000 ถึงเหรียญละ 200,000 นะครับใครมีแบงค์จีนครับ แบงค์จีนที่เป็นแบบนี้ครับนี่คือแบงค์จีนครับที่ใช้ในยุคคอมมิวนิสต์ครับใครมีแบบนี้ผมรับซื้อนะครับนี่ฮะใครมีแบบนี้รับซื้อนะใบหนึ่งเนี่ยถึงแม้ราคาจะไม่แพงมากนะครับ40 50 60แต่เวลาเจอทีละเยอะๆแบบนี้ครับเป็นร้อยใบเป็นพันใบแลกเงินหมื่นเงินแสนได้เลยนะสำหรับแบงค์จีนพวกนี้นะครับแบงค์จีนพวกนี้ไม่สามารถนำไปแลกธนาคารได้นะครับนี่ใครมีแบบนี้นะฮะผมยินดีรับซื้อไม่อั้นไม่จำกัดจำนวนครับสวัสดีนะครับสวัสดีนนทบุรีนะครับพี่สังกุยลีบอกว่า อาจารย์ไม่มีของแจกบ้างเหรอครับเดี๋ยวปีใหม่ครับปีใหม่มีของแจกแน่นอนครับพี่ไม่ต้องห่วงครับมาครับ มีอะไรให้เพื่อนๆดูอีกวันนี้นี่คือเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกครับเป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2539 ครับ ผมเชื่อครับเพื่อนๆหลายท่านมีเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่บ้านหรืออยู่ในกระเป๋าเพราะเหรียญรุ่นนี้บางคนบอกว่าเป็นเหรียญนำโชคครับเหรียญนี้เขาเรียกว่าเหรียญ10 บาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกออกใช้เมื่อปีพ.ศ. 2539 ครับแต่เหรียญนี้มีความเป็นพิเศษคือฟังดีค่อยๆฟังนะครับเหรียญนี้เป็นมีความเป็นพิเศษคือเป็นเหรียญที่หายากครับดูนะใครมีเหรียญแบบนี้ครับเหรียญ10 บาทกาญจนาแล้วจับแบบนี้แล้วหมุนครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับเหรียญนี้เป็นเหรียญแบบพระเศียรกลับนะเพื่อนๆดูดีๆนะครับนี่ให้เพื่อนๆดูนะครับจับแบบนี้ครับแล้วหมุนฮะหมุนแบบนี้ครับนี่ถ้าของเพื่อนๆจับแล้วหมุนแบบนี้แล้วเหรียญ10ของท่านเป็นแบบพระเศียรกลับแบบนี้ใครมีสภาพใหม่นะครับฟังดีๆนะท่านใดมีสภาพใหม่แบบเหรียญ10กาญจนาแบบนี้พระเศียรกลับผมรับซื้อนะครับสภาพใหม่เหรียญหนึ่ง 3,000 บาทครับสภาพใหม่เหรียญหนึ่ง 3,000 บาทครับท่านใดที่ส่งไลน์มาแล้วนะครับผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ได้ตอบแสดงว่าของของท่านยังไม่มีราคาครับดูนะย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวมีดราม่าอีกดูนะฮะเหรียญ10 บาทกาญจนาถ้าหยิบขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วหมุนครับแล้วหมุนครับ นี่เห็นไหมครับถ้าพระเศียรกลับแบบนี้1เหรียญครับฟังดีๆนะ1เหรียญสภาพใหม่ผมรับซื้อนะครับ 3,000 บาทนะ capture ครับเอ้ยไม่ต้อง capture ไม่ต้อง capture ครับเพราะถ้าเกิด capture เดี๋ยวทุกท่านจะดูไม่รู้เรื่องครับมาครับมีอะไรให้เพื่อนๆดูอีก มาครับมาครับหาก่อนหาก่อน นี่หาก่อน นี่ครับนี่คือเหรียญเงินครับเพื่อนๆดูฮะหน้าเหรียญเขียนเท่าไหร่เพื่อนๆดูครับหน้าเหรียญเขียนเท่าไหร่ให้เพื่อนๆดูครับเพื่อนๆช่วยบอกผมหน่อยหน้าเหรียญเขียนเท่าไหร่ นี่เพื่อนๆเห็นเลขไหมครับเลขตรงนี้จะเขียนว่าหน้าเหรียญจะเขียนว่า250 บาทเดี๋ยว ไม้จิ้มฟันวิเศษผมหาย นี่เจอแล้วเพื่อนๆเห็นนี่ไหมครับหน้าเหรียญจะเขียนตรงนี้ว่า250 บาทนะทุกท่านดูนะครับใครที่มีเหรียญแล้วเขียนว่า250 บาททุกท่านดูนะครับท่านใดที่มีเหรียญตรงนี้ครับแล้วเขียนว่า250 บาทแบบนี้ผมรับซื้อนะสวัสดี FC ทั้ง 4,500 ท่านนะครับดูนะครับท่านใดมีเหรียญแบบนี้ครับเขาจะเขียนว่าเหรียญที่ระลึกปีคนพิการสากลนะครับพ.ศ. 2526 ใครมีเหรียญแบบนี้ผมรับซื้อนะครับถ้าเป็นเหรียญขัดเงาเหรียญหนึ่ง 30,000 บาทสภาพสวย 30,000 บาทแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญธรรมดาแบบนี้จากราคา250 บาทครับทุกท่านดูนะราคาให้ทุกท่านดูแบบชัดๆครับจากราคาที่เขียนตรงนี้ครับ250 บาทครับจะแปรเปลี่ยนเป็นเหรียญละ 15,000 บาททันทีครับใครมีเหรียญแบบนี้ครับผมรับซื้อครับ capture ครับ capture แล้วกด9กดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ capture ครับเหรียญมีคนบอกว่าเหรียญหายากอยู่ใช่ครับถ้าหาไม่ยากราคาไม่แพงครับฟังดีนะเหรียญแบบนี้นะครับถ้าหาไม่ยากราคาไม่แพงครับดูนะ capture ครับนี่คือด้านหลังครับนี่คือด้านหน้าครับ capture เก็บไว้ดูครับใครที่บอกว่าหาไม่เจอหาไม่มีก็เก็บไว้ดูครับแบบนี้หายากแล้วขายได้จริงครับ1เหรียญรับซื้อ 15,000 บาทครับ นี่ครับ capture ครับ capture ครับ capture แล้วกด 9 กดหัวใจรัวๆมาครับ นี่ทุกท่านอย่าลืมนะครับท่านใดนะครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านนี่ใครมีพระเครื่องนะครับนี่พวกพระเครื่องผมก็รับนะพระเครื่องพระเลี่ยมทองนะครับพระกุพระเก่าอันนี้นี่อันนี้เป็นพระกุนะครับใครมีนะครับแบบนี้ผมก็รับเช่านะพระกุจตุคามนะครับนี่ครับแบบนี้นะครับพระเหรียญพระหล่อนะครับอันนี้เป็นพระพุทธชินราชนะครับปีพ.ศ. 2485 ครับนี่คือเหรียญพระพุทธชินพระรูปหล่อพระพุทธชินราชปี 2485 ครับใครมีนะครับยินดีรับซื้อนะครับนี่คือพระคำหมากคำข้าวครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะฮะใครมีพระเครื่องพระบูชานะครับสามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านครับมาครับมาเรามาดูนี่กันดีกว่าที่ทุกท่านเห็นครับคือเหรียญ1บาทเรือหงส์ครับให้เพื่อนๆดูก่อนท่านใดครับมีเหรียญ1บาทเรือหงส์แบบนี้ครับรบกวนกด1กด9กดหัวใจรัวๆมาครับท่านใดมีเหรียญ1บาทเรือหงส์แบบนี้ครับรบกวนกด1กด9กดหัวใจรัวๆมาครับท่านใดกดไลค์กดแชร์นะครับขอให้ทุกท่านรวยๆนะ ขอให้ทุกท่านพบเจอเหรียญแบบที่ผมกำลังตามหานะครับพี่กุมภาราศีกุมบอกว่าเหรียญหายากจึงมีราคาแพงครับใช่ครับใช่ครับเหรียญพวกนี้เป็นเหรียญที่หายากครับเป็นเหรียญที่ราคาแพงพี่ประเสริฐพึ่งศรีบอกว่าผมได้ส่งรูปเหรียญ5บาท46กับเหรียญ1บาทปี29ช่อฟ้ายาวมาแล้วฟังดีๆนะครับเหรียญ5บาทปี46รับซื้อนะครับเหรียญหนึ่ง350ถึงเหรียญละ700เหรียญ1บาท29ถ้าเป็นสภาพสวยเหรียญหนึ่ง300ถึง500บาทนะครับต่อ1เหรียญนะฮะมาครับมาครับมีคนกด1กด9มาเต็มเลยมาครับดูครับนี่คือเหรียญ1บาทเรือหงส์ครับเป็นเหรียญ1บาทที่ออกใช้เมื่อปีพ.ศ. 2520ครับและแล้วก็ได้มีพี่ท่านหนึ่งครับได้รื้อเหรียญแล้วส่งเหรียญอันนี้มาครับ ได้รื้อเหรียญแล้วส่งเหรียญ1บาทเรือหงส์แบบนี้มาครับเป็นเหรียญที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันครับแต่เหรียญชุดนี้ครับผมให้เพื่อนๆดูเหรียญชุดนี้แต่เหรียญชุดนี้ครับมีความผิดปกติครับพี่เขาได้นำมาขายแล้วแลกเปลี่ยนเป็นเงินถึง 4,000 บาทฟังดีๆนะครับพี่เขาได้นำเหรียญแบบนี้มาขายแล้วได้เปลี่ยนเป็นเงินถึง 4,000 บาทให้เพื่อนๆเดี๋ยวผมวางดีๆให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆช่วยดูครับมันผิดปกติยังไงมันผิดปกติตรงไหนให้เพื่อนๆดูครับอยู่ที่เพื่อนๆฝึกสังเกตแล้วนะนี่คือด้านหน้าครับ นี่คือด้านหน้าครับ capture ไว้นะครับ capture ไว้นะครับนี่คือด้านหน้าครับ เพื่อนๆดูครับ เดี๋ยวพลิกด้านหลังพลิกด้านหลังครับนี่คือด้านหลังครับของเหรียญ1บาทเรือหงส์เพื่อนๆ FC หลายท่านน่าจะมีคนตอบถูกนะครับว่าเหรียญที่เขานำมาขายเนี่ยเป็นเหรียญที่หายากประเภทใด มีคนบอกว่ามีอยู่2เหรียญมีอยู่500เหรียญมีอยู่1,000เหรียญใจเย็นๆครับค่อยๆดูครับนี่คือเหรียญ1บาทเรือหงส์ครับที่ออกใช้ในปี 2520 สังเกตดีๆครับเพื่อนๆสังเกตดีๆเหรียญชุดนี้ฟังดีๆนะครับเหรียญชุดนี้มีลักษณะการปั๊มเคลื่อน เหรียญชุดนี้มีลักษณะการปั๊มเคลื่อนครับเพื่อนๆดูทั้ง10เหรียญครับให้เพื่อนๆดูทั้ง10เหรียญอันนี้บิ่นลงมาที่ด้านล่างอันนี้นี่เคลื่อนแบบชัดเจนครับท่านใดนะครับดูนะครับมีเหรียญ1บาทเรือหงส์แล้วเป็นแบบนี้ดูดีๆนะครับโอ้ยมีคนกด โหตอบมาเต็มเลยขอบพระคุณนะครับ FC ครับนี่ FC ของผมเนี่ยเก่งมากๆ FC ของผมเก่งมากๆนะครับโหขอบพระคุณนะครับโหนี่แสดงว่าที่ผมสอนทุกท่านไปอ่ะไม่เสียแรงไม่เสียแรงครับที่ผมสอนครับมาครับมาครับใครมีนะครับเหรียญ1บาทเรือหงส์แล้วเป็นแบบนี้ครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมฮะอันนี้ก็ปั๊มเคลื่อนด้านหน้าเคลื่อนลงมาอยู่ที่ด้านล่างเพื่อนๆดูนะครับนี่ลักษณะการปั๊มเคลื่อนคือเคลื่อนลงมาแบบนี้ใครมีเหรียญแบบปั๊มเคลื่อนแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะสภาพใหม่เหรียญหนึ่งเป็นพันฟังดีๆนะครับแต่ชุดนี้เป็นเหรียญที่สภาพผ่านการใช้งานมาครับเป็นเหรียญที่สภาพผ่านการใช้งานมาจึงทำให้เหรียญพวกนี้ราคายังไม่ค่อยแพงมากครับเตรียม capture ครับเตรียม capture ฟังดีๆนะครับย้ำนะเหรียญ1บาทเรือหงส์แบบธรรมดาที่ยังไม่ผิดปกติแบบนี้ยังไม่มีราคานะครับเพราะมี FC หลายท่านบอกโอ้ยเกิดมีเยอะมีอันนึงเป็น มีคนนึงเป็นพันๆเหรียญมีคนนึง 300-400 เหรียญแต่ถ้าเป็นแบบหายากต้องเป็นแบบอย่างนี้ครับที่จะขายได้มีราคาครับถ้าเป็นแบบปกติผมยังไม่รับซื้อนะครับนี่คือเหรียญ1บาทเรือหงส์ที่ปั๊มเคลื่อนครับ capture ครับ capture ครับ capture แล้วกด1กดหัวใจรัวๆมาครับ capture ครับ capture ครับ เป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญ1บาทเรือหงส์ที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าสังเกตดีๆนะมีบางเหรียญที่ขายได้เหรียญหนึ่งเป็นพันสังเกตดูตามแบบที่ผมบอกนะครับใครมีนะครับแบบแปลกๆหรือแบบที่ผมกำลังตามหานะครับสามารถ add ไลน์ ID ตามหน้าจอนะไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี่เด้อขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวลายมันเยอะมากๆครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง 3,900 ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมนะท่านใดที่เดินทางนะครับขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ